สวัสดีทุกคนที่อยู่ในช่องนาวาแอนด์ไวท์รีวิวและเล่นนะครับ วันนี้เราจะมาหว่านเมล็ดดอกบานชื่นนะครับ ดอกบานชื่นแบบดอกซ้อนกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาเมล็ดมัน เดี๋ยวจะมาที่สว่างแป๊บนึง อันนี้ครับนี่ก็คือเมล็ดบานชื่นนะ ไม่ใช่เมล็ดทานตะวันนะ เออ มันคล้ายๆเมล็ดทานตะวันอยู่นะ ในในระยะหนึ่งนะ แต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือดอกบานชื่นนะครับ ใบมันยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นไง ยังไม่เคยเห็นมาเลย อันนี้คือปลูกในชีวิตแรกไอในชีวิตจริง อันนี้ครั้งแรกในชีวิตจริงนะครับเนี่ย จะได้ปลูกดอกบานชื่นได้ ได้อยากเห็นดอกบานชื่นมามานานแล้วว่าดอกซ้อนจะสวยยังไงอ่ะถ้าเกิดดอกซ้อนน่ะน่าจะสวยกันอยู่นะ บางทีอาจจะเหมือนดาวเรืองก็ได้ ดาวเรืองมันก็เหมือนคล้ายๆนั่นแหละ คล้ายๆบานชื่นเหมือนกันนะ แต่ว่าตรงกลางมันจะไม่มีดอก เอ้ยมันไม่ มันไม่มีเกสรแบบไม่รู้อะ เออ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาหว่านกันเลยดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเรียนซัมเมอร์แล้ว พรุ่งนี้ใครไปเรียนซัมเมอร์บ้าง ไม่มีเนาะ เออ ไม่มีหรอก พูดเล่นไป พูดเฉยๆอ่ะเมล็ดคล้ายๆอยู่นะ มันก็คล้ายๆเมล็ดกระถินนะ แต่ว่าอันนี้มัน มันแบบมันไม่ค่อยอ้วนเหมือนเมล็ดกระถินสักเท่าไหร่นะ มันอ่อนอยู่ อันนี้ผมซื้อมาจาก เฟซบุ๊ก นะ ไม่ได้ซื้อจาก เอ่อ ร้านค้านะ อันนี้ราคาอยู่ประมาณห้าซองหนึ่งร้อยนะ ผมซื้อมาห้าซองเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่ เมล็ดดอกบานชื่นนี่ อันนี้ให้ดูครับ บานชื่นซ้อนคะสีแสดงก็คืออันนี้มันมีหลายสีนะ คะสีแปลว่าหลายสี อ่ะ เดี๋ยวเรามาหว่านกันเลยดีกว่านะ อันนี้ก็ขุดขุดเตรียมไว้เรียบร้อย ขุดเป็นแปลงเอาไว้นะ <coughs> ตรงนี้เอาบัวรดน้ำรดเอา ตรงนี้นะ เออ ลืมถ่ายนี่ให้ทุกคนดูเลย <coughs> สวนดอกไม้ของผมนะครับ เนี่ย มีดอกคุณนายตื่นสาย ดอกพุทธิอะไรไม่รู้อะ มีกระบองเพชร มีเฟื่องฟ้า มีโกศล มีมะลิมะกรูด มีวาสนา มีคุณนายตื่นสายไปแขวนด้วยต้นหนึ่งนะ มา ตรงนี้ เดี๋ยวจะให้น้องไก่เขาถ่ายให้หน่อย มาไว้ถ่ายให้หน่อยนี่ ถ่ายถ่ายให้หน่อย ตอนแรกอากาศจะตั้งกล้องแต่ว่ามันไม่มีที่ตั้งกล้องอะดิ ทุกคนจะไม่เห็นว่าเรายังไง มา ลองจับดูไหมรอบนึงเนี่ยเมล็ดบานชื่อลองจับดูก็ได้นะ ลองจับมันดูดิ ขอเวลาสักครู่นะครับ
โอเค
โอเคไปเราจับก็ไอ้ไม่ใช่จับไปหว่านกันเลยดีกว่า ไม่รู้จะหว่านพอหรือเปล่านะครับเนี่ยสักจานเนี้ยเลย เราจะต้องหว่านแบบกระจายนะ ใครเห็น นี่เดี๋ยวเราจะหว่านไป หว่านไปอย่างนี้อ่ะเออไปหว่านใกล้กันซะได้นะ
ไม่ได้มันมีแมงวันเยอะจัง
แมงวี นี่เราจะหว่านกันไปแบบกระจายนะ นี่ แล้วสุดท้ายเราก็จะเอา เป็นอะไรมาคุมก็ได้นะ เอาเป็น อะไรมากบดินก็ได้ มาหว่านเข้าไปนะนี่หว่านเข้าไปจะสุดอยู่แล้ว
ว่าเราเจอมันใช่หอยไหมนะ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้
อ่ะหว่านเข้าไปเยอะๆ
นี่เห็นไหมอันนี้อันนี้แหละ
ให้ทุกคนดูด้วยว่าเมล็ดมันอยู่ไหน ตัวจะเสร็จแล้ว
สวย อืมอืมอืม
เราจะหว่านไปกระจายนะทุกคนอย่าหว่านใกล้กันนะเดี๋ยวมันจะขึ้นไม่เรียงกันสวยนะโอเคไปแล้วก็จะใช้บัวรดน้ำในการรด
เห็นแมงวันไหมน่ะ เอ้แมงวีสิ นะแมงวี ในเนี้ยมันคืออะไรไม่รู้ เอาลง
ดอกบานชื่นนะคะมันก็จะนี่อ่ะเดี๋ยวจะ
บัวรดน้ำของพี่เรา
ใช่ครับ
ดูนะว่าต้องรดยังไงแบบนี้เลย
รดแบบนี้เลยนะคะทุกคนเออเฮ้ยวันรู้สึกว่ารดแรงเกินไปนะเนี่ย
ให้ดินมัน
ตายแล้วรดแรงมันจะเป็นไรไหมเนี่ย
เนี่ยให้
เฮ้ยมันไหลกันไปหมดเลยอ่ะทุกคนวะตายแล้ว เอานี้ดีกว่าวะบัวรดน้ำไม่ไม่ไม่อุดมสมบูรณ์ว่ะ
ที่ฉีดไหมที่ฉีด
ที่ฉีดถูกต้องว่าจะมาเอาที่ฉีดนะคะทุกคน แล้วน้ำมันดันเมล็ดลงไปหมดเลยมันดันลงไปข้างล่างหมดเลยอ่ะ
ใครใครไม่มีแบบนี้ก็ เอามือก็ได้หรือว่าจะไม่เอา
โอ้ยรำคาญว่ะอ่ะใช้บัวรดน้ำปกตินี่แหละอ่ะช่างเถอะมันไหลไปยังไงของมันก็ปล่อยมัน
นี่ ต้องรดแบบให้น้ำมีน้ำแบบนี้นี่นี่นี่รดแบบนี้เลย
อย่าใกล้เกินนะ
ให้ดูแม่นั่นคือ
รดแบบให้ชื้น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 นะครับอย่าชื้นมาก
ใช่นี่
โอเค
ให้มันเป็น
รดถั่วเขียวแป๊บนึง
แต่รถถั่วเขียวมันไม่มีถั่วเขียวแล้วมันตายแล้ว
มี เนี่ยเนี่ยต้นถั่วเขียวนะเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยทุกคนต้นถั่วเขียว
มีต้นเดียวที่รอด
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
ต้นกระถิน
กระถินนี่กระถินมาขึ้น นี่ เดี๋ยวจะเอามาฝัง
เราต้องเราต้องเอาดินมากบด้วยนะทุกคน
นี่ ดินมากบด้วยเหรอ
ว่ามันจริงๆมันต้องเอาดินกบนะ
ถ้าจะเอาดินจากไหน
ช่างเถอะช่างเถอะไม่ต้องเอาดินกบ
เดี๋ยวจะดึงดอกไม้อันนี้ พี่มอมอยู่ไหน ไม่เจอมุมก็ไม่เป็นไร หมาเราชื่อว่าอีรัม เป็นผู้หญิง นี่อ่ะ อืม แล้วก็มีต้นกระบองเพชรอีกต้นหนึ่ง เนี่ยกระบองเพชร นาวาจะทำอะไรอ่ะ พ่อบอกหวานช่วงหน้าฝนนี่
นี่มาดูเมล็ดลูกยางดิ
นี่เมล็ดลูกยาง
เมล็ดมัน
แบบนี้
ใครรู้จักบ้านต้นยางนานะครับ
ดูสิ เก็บมาเยอะมาก เฮ้ยมา อุ้ยดำว้า <laughs> ว้ายรอบนึงสิใหญ่เขาเห็นอ่ะ
ไม่ทันนะ ตัดป้ายก่อน
หนูอันนี้ก็มีอีกเยอะ อันนี้เป็นต้นอะไรนะ ทายสิ อะไรเอ่ย
มันเด้งยิกยิกอ้าย
สาม ไม่เฉลยดีกว่าให้ทุกคนมาทายอ่ะ อันนี้ต้นโกศลใบแดง ว้า
เฮ้ยกบกบเฮ้ยกบ
วางโทรศัพท์ล่ะ โทรศัพท์
เดี๋ยวเก็บจอกก่อนแป๊บ โอเคเออ
อ้ายเกือบโดนขา
เดี๋ยววันหลังนะคะถ้าเกิดต้นมันงอกขึ้นมาเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะพรุ่งนี้ไปเรียนซัมเมอร์แล้ว
วันเสาร์อาจจะมาแอปอัปเดตให้ดูนะวันเสาร์
ว่ามันงอกหรือยังนะทุกคน ไว้ดูดิจอบวิเศษมันหมุนได้ด้วย
จอบวิเศษต้องบอกข้าเถอะใครงามเรื่องในปัตตภี
ไปหยุดถ่ายเลยครับ
อย่าลืม เอ้ยนวาบอกแล้วใช่ไหม
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆ ได้สินค้าดีๆหรือไม่ก็ได้ดูความสนุกความบันเทิงของช่องวาไว้ และ และอีกอย่างหนึ่งก็คือฝ่ายทุกคนนะครับ ช่วยกัน เอ่อ ถ้าเห็นความสนุกนะครับก็แชร์ได้นะครับแชร์ไปหาคนที่รู้จัก หรือว่าจะ เอ่อแชร์หรือคัดลอกลิงก์ก็ได้นะครับ แต่จะไม่มีลิงก์ส่งให้นะจะให้มีคำเออบางทีก็แชร์ได้นะครับ โอเคเดี๋ยว วันเสาร์นะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนึงนะครับว่ามันงอกหรือยัง เนาะเออ ซึ่งบานชื่นนะครับเนี่ยมัน ลำต้นมันก็สูงอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ได้สูงมาก มันคล้ายๆเท่าไอ้นี่เลย มันคล้ายๆดาวเรืองนะ ลำต้นคล้ายดาวเรืองนะครับครับ
เจอตก อันนี้เจอตก
ลูกยางนานะครับ
นี่จากข้างบนนั่น
หนุนต้นยางหนุนสูงมาก
มาเที่ยงเนี้ยโหลม
เมื่อเชื่อนะครับลมแรงเหมือนว่าจะเตือนวาไงให้ทุกคนเอ้ยไม่ให้มันเป็นวันสุดท้ายที่ว่าจะได้ดูลมโอเคครับตอนนี้ก็
เฮ้ยดู ทุกคน
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณนะครับที่ที่มารับชมช่องนะครับขอให้ผู้ติดตามของผมถึงห้าสิบด้วยนะครับทุกคนช่วยกดติดตามด้วยนะครับ
ว่าห้าสิบแล้ว
ยังไม่ห้าสิบเลยอ่ะขอบคุณมากครับ